สักวันเธอคงคิดได้ อีเจี๊ยบเตือนสติแมท แรงได้แต่อย่าท้าทาย ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับเคยฟังข่าวนี้มาละเมื่อวานนะครับผมเพราะว่าผมได้ฟังข่าวนี้ไปแล้วแล้วก็หลายๆช่องก็ทำข่าวนี้ไปเช่นกันที่เป็นข่าวเกี่ยวกับว่าเพจอีเจี๊ยบได้เตือนสติแมทแรงได้แต่อย่าท้าทายแต่ทว่าวันนี้ครับเว็บไซต์อันนี้นะครับผมเว็บไซต์ teenee dot com ก็ได้นำเสนอข่าวนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าจุใจมากก็มีคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะอ่านเนื้อหาที่เพจอีเจี๊ยบได้เตือนคุณแมทอีกทีหนึ่งนะครับเอาละครับเราลองมาฟัง อ่า นี่ฮะมาฟังคอมเมนต์กันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ อ่า ก็ง่ายๆเนาะก็นี่ฮะ ก็หลังจากที่อีเจี๊ยบได้โพสต์ได้โพสต์ลงไปเนาะโพสต์เตือนคุณแมทไปก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากหนึ่งในนั้นก็ตัวอีเจี๊ยบเองนะครับที่ได้มาแสดงความคิดเห็นลองดูสิครับลองดู คุณเจี๊ยบเรานะฮะคนคุณเจี๊ยบเราแสดงสองนาทีที่แล้วโอ้โหพระเจ้าคนกดไลค์คนกดแสดงความรู้สึกเนี่ยห้าร้อยคนโอ้โหดังมากปังมากบอกเลยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเนาะเขาก็ได้บอกว่าใครจะทำงานด้านบันเทิงอย่าไปเชื่อคำพูดที่ว่าเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานแยกกันทุกคนพูดหล่อๆกันได้แต่รู้ว่ามันไม่จริงหรอกมึงมายืนถือสบู่สิบห้าวิออกทีวีได้เงินเป็นล้านๆนั่นเขาเรียกว่าค่านิยมถ้ามึงหมดความนิยมให้มึงแบกกระบือทั้งตัวเนี่ยมาแลกเงินยี่สิบก็ไม่มีใครจ้างมึง อ่านั่นก็นั่นแหละครับผมขอ อุ๊ยขอโทษนะครับที่ผมพูดคำว่ามึงนะครับผมขอขอขอโทษจริงๆครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นคำว่าท่านเนาะ อ่าก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังอีกเนาะ เราพยายามแล้วเจี๊ยบเราก็สงสารเจ๊ไก่และทีมงานเราพยายามดูแล้วมันไม่อินจริงๆอ่ะปกติก็ไม่ค่อยอินกับนางอยู่แล้วพอมีเรื่องไปดูหน้านางตอนไม่ย้อนแล้วจ้าก็ลอยขึ้นมาเลยดูไม่ได้จริงๆอ่ะขอโทษและขอเป็นกำลังใจให้เจ๊ไก่และทีมงานมาณจุดนี้ปลอแต่เราก็อยากดูลิขิตรักนะแบบว่าคิดว่าณเดชน์คงช่วยบรรเทาอาการได้แต่ก็แอบหวั่นใจ อ่ะนี่นะครับผม ก็บางทีเขาชาวเน็ตอาจจะใช้คำแบบไม่ค่อยสุภาพเนาะผมก็ได้เปลี่ยนเป็นคำที่สุภาพสุภาพแล้วนะฮะเออเป็นไงฮะ เอาเรามาฟังคอมเมนต์กันต่อยาวๆเลยด้วยกันนะครับผม ไม่ได้เกลียดที่นางคบกับสงแต่เกลียดที่นางโกหก และตอนสัมภาษณ์แรงๆตรงๆอ่ะไม่ผิดแต่ชอบ แต่ผิดที่ชอบแซะและก็แหนบจากเคยชอบนางมากตอนนี้เรื่องไหนนางเล่นจะไม่ดูไม่สนับสนุน แต่ละคอมเมนต์นะครับก็ล้วนแล้วแต่มีคนกดถูกใจแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะครับก็เพจ ขอไปครับก็เว็บไซต์ที่นี่ก็ได้หยิบยื่นนะฮะหยิบความรู้สึกมา มามาให้ได้รับชมนะครับผมก็มานำเสนออ่านเป็นคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันมาฟังกันดีกว่าครับ ถูกใจมากเจี๊ยบเราคนหนึ่งไม่ตามต่อว่าแต่เราก็ไม่ดูละครนางเลยล่ะ เราเกลียดไหมน่ะเหรอเปล่าเราไม่ได้เกลียดแต่เราไม่ชอบความมั่นหน้ามั่นหัวนกเกินงามของเธอ ของหล่อน เขาไม่ได้เกลียดที่คบกับสงแต่เขาเกลียดที่นิสัยของของนาง คนไม่ชอบและเกลียด คนไม่ชอบและเกลียดแรงเพราะว่านางทำเหมือนตัวเองไม่สำนึกผิดที่โกหกที่ร้ายกว่านั้นก็คือโพสต์รูปคู่อะไรต่างๆแบบไม่ค่อยรู้กาลเทศะเลย เราเป็นแบบเจี๊ยบว่าไม่ด่าแต่ไม่ดูจ้ะ ใช่จ้ะ ใครเป็นแบบคุณเจี๊ยบบ้างใครเป็นแบบเม้นนี้บ้างที่ว่าไม่ด่าแต่ไม่ดูคอมเมนต์บอกกันมาได้นะฮะเอาละครับมาฟังกันต่อฮะใช่จ้ะไม่ด่าไม่แยแสและไม่ดูจ้าณเดชน์จ๋าพี่ขอโทษครับโอ้โหแสดงว่ามีคนเป็นแบบนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเออเนี่ยดูคนกดถูกใจดิสี่ร้อยกว่าความรู้สึกอะครับผมที่ไม่ด่าไม่แยแสต้องขออภัยจริงๆนะฮะก็เขานำเสนอมาอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆก็เข้าใจกันด้วยเนาะ เอาจริงไม่ชอบนางนะแต่ เป็นคนแยกแยะออกว่าเรื่องเฉากับฝีมือการแสดงอะคนละเรื่องนี่มาแปลกมาแปลกมาแหวกแนวแฮชแท็กอันนี้ต้องด่าตัวเองไม่ต้องมีใครมาเม้นด่าเรานะเพราะว่าเราก็เบื่อตัวเองตรงนี้ไป เราแค่แยกไม่ออกเฉยๆว่าอันไหนตัวโกงอันไหนตัวเอกห้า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  อย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชนอันนี้ขออ่านแบบอันดีๆหน่อยนะอย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชนตราบใดที่คุณยังใช้เงินใช้ความสามารถมาจากการสนับสนุนจากพวกเขา ตอนนี้สงสารแต่ผู้จัดไหนจะลิขสิทธิ์ที่ซื้อจากเกาหลีไหนจะเพื่อนดาราที่แสดงด้วยกันถ้าคนที่มีความคิดมากกว่านี้คำว่ากลัวผลกระทบกับคนอื่นมากกว่านี้เรื่องนี้จะไม่โดนดองแบบนี้อย่างแน่นอนขอยืนไว้อาลัย เห็นด้วยมากค่ะนึกถึงประโยคที่บอกว่าอย่าเป็นตัวของตัวเองเลยเป็นใครสักคนที่นิสัยดีกว่านี้หน่อยเถอะ ซี อาร์ มิกนอนแมคคาลิฟนะครับผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะ บอกชี้แนะกันมาได้นะ แมคคาฟินแมคคาลินหรือเปล่า เห็นด้วยกับเจี๊ยบนะทุกคนเขาไม่ได้เกลียดที่มาคบกับสงแต่เขาเกลียดความมั่นหน้าความไม่แคร์ประชดประชันของนางมากกว่าเปลี่ยนบทให้นางเอกแย่งผู้ชายขออภัยครับเปลี่ยนบทให้นางเอกแย่งผอนางร้ายสิแหวกแนวไปเลยคนอาจจะกลับมาดูนะมิง ไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวนะแต่เกลียดที่นางมั่นหน้ามั่นโหนกตอนสัมภาษณ์ เกลียดเลยนางร้ายชัดๆต่อให้นางเล่นบทเป็นนางเอกใสซื่อก็ไม่อินค่ะเกลียดไม่ดูแน่นอนสงสารพี่แบร์แต่ขอบ่ายหากนางเอก เกลียด หากนางเอกเป็นนางเอกเกลียดอืม เราชอบคำพูดเจี๊ยบนี่คือผลจากการทำตัวของนางเอง คอมเมนต์นี้มี เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับผลจากการทำตัวของนางเองเพื่อนๆคิดว่าเป็นเพราะว่าเขาทำตัวของเขาหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่ามีใครทำเขาหรือเปล่าอ่าก็ต้องอ่าก็ลองแสดงคอมเมนต์กันมาดูนะเออเอออ่ะบางทีอาจจะเป็น character ของเขานะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวหาว่าผมอวยอีกอ่าอ่านต่ออ่านต่อสงสารทีมงานเออมั่นหน้ามั่นปากเกินไปคนเลยหมั่นไส้อาเฉยเฉยมากเรื่องส่วนตัวแต่อย่าออกตัวแรงคบคบกันไปบางคู่เขาเงียบจนแต่งงานนะคะเวลาพูดนี่แทบจะแดกนักข่าวจนงงอ้าวนี่นางเอกหรือคะ อืม ตอนบ่นว่าอยากดูเรื่องนี้แต่ไม่อยากดูนางเอกลูกชายมสามบอกแม่ทำไมไม่แยกเรื่องส่วนตัวกับผลงานโอ้โหคอมเมนต์นี้เหมือนจะบอกว่าเด็กมสาม บอกให้แยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน ก็ไม่รู้สินะครับไม่รู้สินะเด็กมสามจะไปรู้อะไรหรือเปล่าหรือว่าเด็กมสามรู้เยอะ อ่ะหรือว่าก็แล้วแต่นะครับผมเด็ก ดูดูกันไปนะฮะ เอาแล้วครับวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากอ่า Entertain ที่นี่นะครับเดี๋ยวผม refresh ให้ดูสักหน่อยนะครับผมอ่านี่ฮะ teenee dot com นะครับผมอ่า ต้องขอขอบพระคุณนะครับข้อมูลดีๆจาก teenee dot com นะครับผมอ่าเพื่อนๆสงสัยลิ้งค์ข่าวอยู่ด้านล่างนะครับตามไปดูกันได้เลย แล้วก็คุณอ่ะแล้วก็เรื่องที่บอกว่าจะจะอ่าน ที่บอกว่าจะอ่าน คำเตือนจากเพจ อี เจ เอฟ เรียบด่วนให้ฟังอ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์ข่าวที่ผมได้อ่านเอาไว้ เอาไว้ตรงคอมเมนต์นะครับผมเพื่อนๆจะได้ตามไปฟังกันเนาะผมจะได้ไม่ต้องอ่านซ้ำเนาะจะได้ไปทำข่าวอื่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีนึงเนาะ วันนี้ก็ต้อง เอาละครับวันนี้ก็ต้องหมดเวลาลงแล้วถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นมีอะไรจะติเตียนแนะนำแล้วก็คอมเมนต์แสดงมันออกมาให้ผมได้รับรู้ให้ผมได้รับทราบกันเลยนะครับหากมีอะไรผิดพลาดขอกราบอับหน้าอภัยเนี่ยขอกราบอภัยไปณที่นั่นเลยนะครับผมวันนี้ผมนักข่าวอินดี้หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ